สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้มาอยู่กับครูฟิลเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอในตอนที่แล้วนั้น นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ สำหรับคลิปวิดีโอในตอนนี้นั้น เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเนื้อหาอะไร ขอนักเรียนทุกคนติดตามชมไปพร้อมกับครูฟิลได้เลยนะครับ สำหรับวัตถุประสงค์ของคลิปวิดีโอในตอนนี้นั้น นั่นก็คือ หารากที่ 2 ในระบบจำนวนจริง และใช้ทฤษฎีบทเกี่ยวกับรากที่ 2 ของจำนวนจริงในการแก้ปัญหานะครับ ก่อนอื่นครับนักเรียนเรามาดูชวนคิดตรงนี้กันสักนิดนะครับ จำนวนจริงใดบ้างที่ยกกำลังสองแล้วเท่ากับ 4 นักเรียนยังจำได้ไหมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับคำตอบของเรานั่นก็คือ 2 และลบ2ถูกต้องไหมครับ เพราะว่า 2 ยกกำลังสองเท่ากับ 4 และลบ2ทั้งหมดยกกำลังสองก็เท่ากับ 4 เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเราจะเรียก 2 และลบ2ว่ารากที่ 2 ของ 4 นะครับ เรามาดูบทนิยามของรากที่ 2 กันดีกว่านะครับนักเรียน บทนิยาม 2 ให้ x และ y เป็นจำนวนจริง y เป็นรากที่ 2 ของ x ก็ต่อเมื่อ y ยกกำลังสองเท่ากับ x ครับ ต่อไปครูฟิลมีคำถามฝากให้นักเรียนคิดตรงนี้สักนิดนึงนะครับ x จะเป็นจำนวนจริงลบได้ไหมครับนักเรียน และคำตอบของเราก็คือ x เป็นจำนวนจริงลบไม่ได้นะครับ เอ๊ะนักเรียนครับ แล้วเพราะอะไรนะ x ถึงเป็นจำนวนจริงลบไม่ได้ครับ เพราะว่าเนื่องจาก x ของเราเท่ากับ y ยกกำลังสองและ y ยกกำลังสองของเราต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 0 ใช่ไหมครับ จากตรงนี้เราก็จะได้ว่า x ของเราก็ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 0 ไปด้วยใช่ไหมครับนักเรียน ดังนั้น x ต้องเป็นจำนวนจริงบวกหรือ 0 นะครับ ดังนั้นจากตรงนี้เราก็จะได้ว่าถ้า x เป็นจำนวนจริงที่น้อยกว่า 0 จะไม่มีรากที่ 2 ในระบบจำนวนจริงครับ ถ้า x มากกว่าหรือเท่ากับ 0 แล้ว x จะมีรากที่ 2 ที่มากกว่าหรือเท่ากับ 0 เสมอนะครับ เรียกรากนี้ว่า รากที่ 2 ที่ไม่เป็นจำนวนลบของ x นะครับ ซึ่งเราจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ซึ่งเครื่องหมายนี้เราจะเรียกว่าเครื่องหมายกรณนะครับ ดังนั้นตรงนี้เราก็จะเรียกว่ากรณที่ 2 ของ x นะครับ และจากลบ y ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ y ยกกำลังสอง และ y ยกกำลังสองของเราเท่ากับ x นักเรียนสังเกตตรงนี้นะครับ y ยกกำลังสองเท่ากับ x จากบทนิยาม 2 เนี่ย เราก็จะสามารถสรุปได้ว่าอะไรครับ y ก็จะเป็นรากที่2ของ x ถูกต้องไหมครับ และจากตรงนี้ครับ ลบ y ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ x โดยบทนิยาม 2 เราก็จะสรุปได้ว่า ลบ y ก็เป็นรากที่2ของ x ครับ เรามาดูตรงนี้กันต่ออีกสักหน่อยนะครับสำหรับ x ที่เป็นจำนวนจริงใดๆ ถ้า x มากกว่า 0 แล้ว x จะมีรากที่2 2 รากนะครับ นั่นก็คือกรณที่2ของ x และลบกรณที่2ของ x นะครับสำหรับกรณที่2ของ x นั้นก็จะเป็นจำนวนบวก และลบกรณที่2ของ x นั้นก็จะเป็นจำนวนลบนะครับ ในกรณีถ้า x เท่ากับ 0
แล้ว x จะมี
รากที่2เพียง1รากนะครับ นั่นก็คือ 0
นั่นก็คือกรณที่2ของ0นั้นก็จะเท่ากับ0นะครับ
ต่อไปครับ ถ้า x น้อยกว่า 0 แล้ว x จะไม่มีรากที่2ที่เป็นจำนวนจริง ถูกต้องไหมครับนักเรียน ดังนั้นครับเราก็จะสามารถสรุปได้ว่ากรณที่2ของ x นั้นจะเท่ากับ y เมื่อ x มากกว่าหรือเท่ากับ 0 นั่นก็จะหมายความว่า y ยกกำลังสองเท่ากับ x และ y มากกว่าหรือเท่ากับ 0 นั่นเองครับนักเรียน
ซึ่งวิธีการหากรณที่2ของเรานั้น ก็จะหาได้โดย หาจำนวนจริง y ที่ y ยกกำลังสองแล้วเท่ากับ x นะครับ และ y ของเราต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0 เราก็จะได้ว่ากรณที่2ของ x นั้นก็จะเท่ากับ y ต่อไปจะเป็นตัวอย่างเกี่ยวกับการหารากที่2ของจำนวนจริงนะครับ เริ่มจากตัวอย่างนี้นะครับ จงหารากที่2ของ 16 ข้อนี้นะครับครูฟิลจะใช้บทนิยาม2มาเป็นเครื่องมือในการหารากที่2ของ 16 นะครับ ซึ่งบทนิยามที่2กล่าวไว้ดังนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยครูฟิลอยากให้นักเรียนช่วยกันหาจำนวนจริงที่ยกกำลังสองแล้วได้ 16 กันหน่อยครับ ถูกต้องครับนักเรียน เนื่องจาก 4 ยกกำลังสองเท่ากับ 16 และลบ 4 ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ 16 โดยบทนิยามที่2ของเรา เราก็จะได้ว่า รากที่2ของ 16 ก็คือ 4 และลบ 4 นั่นเองครับ
ตัวอย่างข้อต่อไปครับ จงหารากที่2ของ 49 สำหรับข้อนี้นะครับครูฟิลก็จะใช้ข้อสังเกตที่เราช่วยกันสรุปเมื่อสักครู่นี้นะครับ มาช่วยในการหารากที่2ของ 49 นะครับ เริ่มจากเราทราบว่า 49 นั้นมากกว่า 0 ถูกต้องไหมครับ นักเรียนยังจำได้ไหมครับว่าถ้า x มากกว่า 0 แล้ว x จะมีรากที่2 2 รากนั่นก็คือกรณที่2ของ x และลบกรณที่2ของ x นั่นเองนะครับ ดังนั้นรากที่2ของ 49 ก็จะมี2ราก นั่นก็คือกรณที่2ของ 49 และลบกรณที่2ของ 49 นั่นเอง ถูกต้องไหมครับ และจาก
การหากรณที่ 2 ของ x นะครับ ซึ่งเราก็จะต้องหาจำนวนจริง y ก่อนนะครับ โดยที่ y ยกกำลังสองแล้วเท่ากับ x นะครับ และ y ของเราต้องมากกว่าเท่ากับ 0 นะครับ เราจึงจะได้ว่า กรณที่ 2 ของ x นั้นจะเท่ากับ y ดังนั้นเราก็จะมาหากรณที่ 2 ของ 49 กันนะครับ เนื่องจาก 7 ยกกำลังสองของเราเท่ากับ 49 ถูกต้องไหมครับ และ 7 ของเรานั้นมากกว่าหรือเท่ากับ 0 ดังนั้นครูฟิลก็จะได้ว่ากรณที่ 2 ของ 49 นั้นก็จะเท่ากับ 7 และลบกรณที่ 2 ของ 49 นั้นก็จะเท่ากับลบ 7 ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นรากที่ 2 ของ 49 นั้นก็คือ 7 และลบ 7 นั่นเองครับ ไม่ยากใช่ไหมครับนักเรียน ซึ่งนักเรียนสามารถใช้วิธีที่นักเรียนถนัดได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใช้ บทนิยาม 2 หรือใช้ข้อสังเกตที่เราได้สรุปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เรามาดูตัวอย่างข้อนี้กันดีกว่านะครับ จงหารากที่ 2 ของ 2 ข้อนี้ครูฟิลอยากให้นักเรียนลองหยุดวิดีโอไว้ชั่วคราวนะครับ หลังจากนั้นครูฟิลจะมาเฉลยให้กับนักเรียนนะครับ ต่อไปครูฟิลจะเฉลยแล้วนะครับ เนื่องจาก 2 เนี่ยมากกว่า 0 ถูกต้องไหมครับนักเรียน และจากข้อสังเกตถ้า x มากกว่า 0 แล้ว x จะมีรากที่ 2 2 ราก นั่นก็คือกรณที่ 2 ของ x และลบกรณที่ 2 ของ x ใช่ไหมครับนักเรียน ดังนั้นครับ รากที่ 2 ของ 2 ก็จะมี 2 ราก นั่นก็คือกรณที่ 2 ของ 2 และลบกรณที่ 2 ของ 2 แบบนี้นะครับ ตัวอย่างข้อต่อไปครับ จงหารากที่ 2 ของลบเศษ1ส่วน9ครับนักเรียน ข้อนี้ทำไปพร้อมกับครูฟิลได้เลยนะครับ เนื่องจากลบเศษ1ส่วน9นั้นน้อยกว่า 0 ถูกต้องไหมครับนักเรียน นักเรียนยังจำได้ไหมครับว่าถ้า x น้อยกว่า 0 แล้ว x จะไม่มีรากที่ 2 ที่เป็นจำนวนจริงนะครับ ดังนั้นเราก็จะสามารถสรุปได้ว่าลบเศษ1ส่วน9นั้นไม่มีรากที่ 2 ที่เป็นจำนวนจริงนะครับนักเรียน
สำหรับตัวอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างเกี่ยวกับการหากรณที่ 2 ของจำนวนจริงนะครับ เริ่มจากตัวอย่างนี้เขาให้หากรณที่ 2 ของ 9 นักเรียนครับ นักเรียนยังจำวิธีการหากรณที่ 2 ของจำนวนจริงได้หรือเปล่าครับ วิธีในการหากรณที่ 2 ของ x นั้น เวลาเราหานะครับ เราก็จะต้องหาจำนวนจริง y ที่ y ยกกำลังสองแล้วเท่ากับ x นะครับ และ y ของเรานั้นต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 0 เราก็จะได้ว่ากรณที่ 2 ของ x นั้นก็จะเท่ากับ y ในลำดับแรกนะครับ วิธีการหากรณที่2ของ 9 นั้น เราก็จะต้องหาจำนวนจริงที่ยกกำลังสองแล้วเท่ากับ 9 นั่นก็คือ 3 ยกกำลังสองเท่ากับ 9 และลบ3ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ 9 ใช่ไหมครับนักเรียน แต่ 3 ของเรามากกว่าหรือเท่ากับ 0 ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นเราก็จะได้ว่ากรณที่2ของ 9 นั้นก็จะเท่ากับ 3 ไม่ยากใช่ไหมครับนักเรียน สำหรับตัวอย่างข้อต่อไปนะครับ จงหาค่าของกรณที่2ของเศษ1ส่วน25สำหรับตัวอย่างนี้นั้นครูฟิลอยากให้นักเรียนหยุดวิดีโอไว้ชั่วคราว แล้วลองทำเองดูก่อนนะครับ หลังจากนั้นครูฟิลจะเฉลยให้กับนักเรียนนะครับ ต่อไปเรามาดูเฉลยกันดีกว่านะครับ นักเรียนครับ ในขั้นตอนแรกนั้น เราก็ต้องหาจำนวนจริงที่ยกกำลังสองแล้วเท่ากับเศษ1ส่วน25ใช่ไหมครับ เนื่องจากเศษ1ส่วน5ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับเศษ1ส่วน25และลบเศษ1ส่วน5ทั้งหมดยกกำลังสองก็เท่ากับเศษ1ส่วน25ใช่ไหมครับ แต่เศษ1ส่วน5ของเรานั้นมากกว่าหรือเท่ากับ0ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นเราก็จะได้ว่ากรณที่2ของเศษ1ส่วน25นั้นจะเท่ากับเศษ1ส่วน5ครับ ไม่ยากใช่ไหมครับนักเรียนทำถูกกันหรือเปล่าครับ ต่อไปเรามาดูสมบัติของกรณที่2กันดีกว่านะครับ เริ่มจากทฤษฎีบท2ให้ x มากกว่าหรือเท่ากับ0และ y มากกว่าหรือเท่ากับ0จะได้กรณที่2ของ x คูณกับกรณที่2ของ y ก็จะเท่ากับกรณที่2ของ x คูณกับ y ตัวอย่างเช่น กรณที่2ของ2คูณกับกรณที่2ของ3ก็จะเท่ากับกรณที่2ของ2คูณกับ3ก็จะเท่ากับกรณที่2ของ6หรืออาจจะเป็นกรณที่2ของ14ซึ่ง14ของเราเท่ากับ2คูณกับ7ใช่ไหมครับ เราก็จะได้ว่ากรณที่2ของ14นั้นก็จะเท่ากับกรณที่2ของ2คูณกับกรณที่2ของ7ไม่ยากใช่ไหมครับนักเรียน ต่อไปทฤษฎีบท3ให้ x มากกว่าหรือเท่ากับ0และ y มากกว่า0เราจะได้ว่ากรณที่2ของ x ส่วนด้วยกรณที่2ของ y ก็จะเท่ากับกรณที่2ของเศษ x ส่วน y ครับ ตัวอย่างเช่น กรณที่2ของ2ส่วนด้วยกรณที่2ของ3ก็จะเท่ากับกรณที่2ของเศษ2ส่วน3ครับ หรืออาจจะเป็นกรณที่2ของเศษ3ส่วน5ก็จะเท่ากับกรณที่2ของ3ส่วนด้วยกรณที่2ของ5ครับ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่ต้องใช้ทฤษฎีบท2และทฤษฎีบท3มาช่วยในการหาคำตอบกันดีกว่าครับนักเรียน มาดูตัวอย่างนี้กันนะครับ จงหาค่าของกรณที่2ของ7คูณกับกรณที่2ของ6มาดูวิธีทำนะครับ เนื่องจากกรณที่2ของ7คูณกับกรณที่2ของ6เราสามารถใช้ทฤษฎีบท2มาช่วยได้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นกรณที่2ของ7คูณกับ6ซึ่งกรณที่2ของ7คูณกับ6ก็จะเท่ากับกรณที่2ของ42ครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ สำหรับตัวอย่างนี้นะครับ จงหาค่าของเศษกรณที่2ของ14ส่วนด้วยกรณที่2ของ2ในข้อนี้นั้นครูฟิลอยากให้นักเรียนหยุดวิดีโอไว้ชั่วคราวนะครับ แล้วลองทำเองดูก่อนนะครับ จากนั้นครูฟิลจะเฉลยให้กับนักเรียนนะครับ ต่อไปครูฟิลจะเฉลยแล้วนะครับ เริ่มจาก กรณที่2ของ14ส่วนด้วยกรณที่2ของ2เราสามารถใช้ทฤษฎีบท3ได้นะครับ ก็จะได้เป็นกรณที่2ของเศษ14ส่วน2ก็จะเท่ากับกรณที่2ของ7นะครับ หรือบางคนอาจจะใช้วิธีนี้นะครับ พิจารณา 14 ซึ่ง 14 ของเรานั้นก็จะเท่ากับ2คูณกับ7ถูกต้องไหมครับ ตรงนี้นะครับ 14 ดังนั้นครับกรณที่2ของ14สามารถเขียนใหม่ได้เป็นกรณที่2ของ2คูณกับ7แบบนี้นะครับ ดังนั้นครับกรณที่2ของ14ส่วนด้วยกรณที่2ของ2ก็จะเท่ากับกรณที่2ของ2คูณกับ7ส่วนด้วยกรณที่2ของ2ครูฟิวก็จะใช้ทฤษฎีบท2มาช่วยนะครับ จากตรงนี้นะครับครูฟิวก็จะได้เป็นกรณที่2ของ2คูณกับกรณที่2ของ7ส่วนด้วยกรณที่2ของ2ตรงนี้ครับก็จะเท่ากับกรณที่2ของ7เหมือนกันนะครับ สังเกตไหมครับว่า วิธีการทำอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับมุมมองและวิธีในการแก้ปัญหาของแต่ละคนนะครับ แต่สุดท้ายแล้วสำหรับโจทย์ในข้อนี้นั้น เราก็จะได้คำตอบเป็นกรณที่2ของ7เหมือนกันนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้นะครับ เรามาช่วยกันสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้กันดีกว่านะครับ เริ่มจากการหารากที่2ในระบบจำนวนจริง ซึ่งวิธีการหานะครับ เราก็จะใช้บทนิยามที่2มาช่วยนะครับ และจากนั้นครับเราก็ใช้ทฤษฎีบทเกี่ยวกับรากที่2ของจำนวนจริงในการแก้ปัญหานะครับ ซึ่งวันนี้เราได้เรียนทฤษฎีบท2และทฤษฎีบท3ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนสำหรับในวันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับ การหารากที่2ในระบบจำนวนจริง และการใช้ทฤษฎีบทเกี่ยวกับรากที่2ในการแก้ปัญหาไม่ยากใช่ไหมครับนักเรียน ก่อนจากกันในวันนี้นะครับครูฟิลขอฝากให้นักเรียนไปฝึกฝนจนเกิดความเข้าใจนะครับ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอในตอนหน้าสำหรับวันนี้ครูฟิลขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ